ยืนฟังซึ้งๆอยู่เฉยๆก็คงไม่ได้นะคะ เมื่อน้องๆจากมูลนิธิบ้านพระพรเลือกเพลงดังมาตรงใจค่ะ เติมความหมายให้เพลงส่งต่อความรักของบอยโกสิยพงษ์ยิ่งอบอุ่น จนทำให้นักร้องหนุ่มกัน นภัทรอดไม่ได้ที่จะขอจับไมค์ร้องตามไปกับน้องๆ ที่มอบบทเพลงแทนคำขอบคุณพี่กันค่ะ วันนี้ก็มาส่งมอบสิ่งของทุนการศึกษารวมถึงเลี้ยงอาหารที่มูลนิธิบ้านพระพรในวันเกิดเมื่อวานนี้ 23 ตุลาคมค่ะ ตอนนี้ก็อายุ 35 ปีแล้วนะคะ เรียกได้ว่าอิ่มใจไปกับการได้แบ่งปันสิ่งที่มี และตัวเองก็รู้สึกได้รับพลังกลับไปไม่น้อยค่ะ
ว่าปีเนี้ยครับพอดีผมเก็บบ้านใช่ไหมครับแล้วก็บ้านเก่าที่เราอาศัยอยู่ประมาณ10กว่าปีแล้วแล้วก็พอดีไปเจอพวกเสื้อผ้าเก่าๆพวกของต่างๆที่แบบ เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเสื้อผ้าที่ยังดีอยู่เลยนะก็เลยอยากจะแบบเก็บรวบรวมสิ่งของเก่าๆของเราเนี่ยเสื้อผ้าเก่าๆประมาณแบบ200กว่าตัวอะไรเงี้ยครับใช่เอามาบริจาคให้กับน้องๆหรือว่าใครใครก็ตามที่แบบอยากให้เขาแบบได้ใส่อะไรเงี้ยครับก็เลยลองถามแฟนคลับว่ามีมูลที่ไหนที่แบบน่าสนใจบ้างอยากทำบุญอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกมาที่นี่ครับบ้านพระพรเพราะว่า เพิ่งมาทราบข้อมูลว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ มีหลายๆคนที่ได้โอกาสในเรื่องของครอบครัวต่างๆคือทุกคนที่อยู่ที่บ้านพระพรนะเด็กๆทั้ง พี่ๆทีมงานทุกคนเขามีความสดใสมีความอบอุ่นมากๆถึงทั้งที่เขาอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสเหมือนพวกเราทุกคนเนาะก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยพอเราได้ฟังเพลงจากเขาได้เห็นรอยยิ้มจากเขาก็รู้สึกว่ามันก็เติมเต็มสิ่งดีๆให้กับเรา แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยครับว่าใครก็ตามที่อาจจะรู้สึกแบบ ขาดกำลังใจหรือว่าท้อแท้ในชีวิตอะไรเงี้ยลองเห็นหันมาเจอพวกเขาอะไรเงี้ยเด็กๆหลายๆคนหรือว่าใครก็ตามที่ยังโอกาสไม่เท่าเราเนี่ยเขายังมีความสุขเขายังสู้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นพลังดีๆให้กับเราในวันนี้ครับ
คือเราเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือลูกผู้ต้องขัง เด็กเหล่านี้เราเยอะแล้วมูลนิธิเรา 100% เรามาจากเงินบริจาค เพราะฉะนั้นเด็กเวลาปิดเทอมหรือเวลาอะไรเนี่ยเขาไม่ได้ออกไปข้างนอก เขาไม่ได้ไปเจอโลกภายนอก ไม่ได้ไปสนุกสนานเหมือนเด็กคนอื่น แต่นี่พอมีแขกเข้ามาหรืออย่างคุณกันเข้ามาเงี้ย มันก็สร้างความสุขให้เขาเหมือนคนนอกให้โอกาสเขาคนนอกได้เข้ามาเยี่ยมเขาทุนที่เขาบริจาคมาเนี่ยเราจะส่งเสียเรื่องการศึกษาดนตรี แล้วก็กีฬา
ไม่ต่างจากปีแรกที่สร้างชื่อในฐานะนักร้องประกวดนะคะพอถึงวันเกิดบรรยากาศก็จะอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ค่ะทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนคลับจากบ้านกันเดอะสตาร์คลับที่ไปร่วมเป็นเรี่ยวแรงสำคัญคนละไม้คนละมือช่วยจัดงานนะคะ ด้อมนี้เขามีชื่อว่าด้อมซันบล็อกค่ะต้องบอกเลยว่าเขาเหนียวแน่นจริงๆเพราะว่าภาพแบบนี้มีให้เห็นต่อเนื่องมา 16 ปีแล้วค่ะช่วงเช้าทำบุญส่วนบ่ายมีงานคอนเสิร์ตแบบใกล้ชิดก็ไม่น่าแปลกใจนะคะที่จนถึงวันนี้เนี่ยจะยังมีแฟนคลับที่ตามเชียร์ตั้งแต่สมัยประกวดร้องเพลงติดตามเหนียวแน่นขณะเดียวกันก็มีแฟนคลับหน้าใหม่หลายเจนติดตามเพิ่มส่วนหนึ่งกัน นภัทรมองตัวเองว่ามีเส้นทางในการทำงานหลากหลายค่ะไปได้ทั้งสายสตริงและเพลงลูกกรุงสุนทราภรณ์รวมถึงรายการวาไรตี้สนุกๆอย่างสีโพธิ์ดำที่ตอนนี้กลับมาอยู่ในรูปแบบออนไลน์ค่ะยิ่งเมื่อได้เป็นแขกรับเชิญนะคะได้แขกรับเชิญเป็นดารารุ่นใหม่ในกระแสก็พาให้คนเป็นพิธีกรตกแฟนคลับรุ่นใหม่ไปได้ด้วยค่ะ
ขอบคุณแฟนๆที่ยังคง support อยู่เรื่อยๆนะครับไปไหนก็จะมีคนแบบให้กำลังใจเสมอแล้วก็มีคนรักคนเอ็นดูนะครับคนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ยเวลาไปร้องเพลงตามงานต่างๆก็จะแบบมีคนมาฟังเพลงกันเยอะมากๆเช่นเคยก็ทำให้เราก็มีงานอิเวนต์เรื่อยๆจากนี่แหละครับผลตอบรับจากแฟนๆนี่แหละครับก็รายการสี่โพธิ์ดำก็กลับมาแล้วนะครับแล้วก็มีแบบเด็ก gen เล็กเข้าไปอีกเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญที่เป็น gen แบบ Gen Z มาพวกแก๊งซีรีส์วายทั้งหลายก็ล่าสุดก็ไปเจอแบบเด็กตัวน้อยๆครับบอกพี่กัน เฮ้ยรู้จักพี่ได้ไงเนี่ยหนูดูพี่กันจากเก่งน้ำปิง <chuckles> ครับ ก็แบบรู้สึกแบบดีใจที่พอรายการมามันก็เลยแบบทำให้เราไปอยู่ใน แฟนคลับของกลุ่มเล็กๆด้วยอะไรเงี้ยครับน่ารักมากครับ
เมื่อกี้บอกว่าตามตั้งแต่
อนุบาลค่ะ
ตามพี่มาตั้งแต่อนุบาลใช่ไหมคะชื่นชอบพี่กันยังไงบ้างคะพอตามพี่มาแล้ว
หนูว่าเขามีเสน่ห์ของตัวเองเขาร้องเพลงได้แล้วก็แสดงละครได้ด้วยค่ะก็เลยชอบเขา
ที่สำคัญคือว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจทุกคนใส่ใจแฟนคลับมาก
อย่างเช่นอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่า
ก็อย่างวันนี้ค่ะก็คือเห็นได้เลยว่าแบบเขาใส่ใจแบบไม่ว่าแบบจะใครก็แล้วแต่อย่างเด็กน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้เขาก็ให้ความร่วมมือน่ารักมาก
ในวัยที่เริ่มค่อนไปทางเลข 4 กัน นภัทรบอกว่าก็มีคิดไว้ถึงอาชีพสำรองนะคะแต่ก็รู้สึกว่ายังอินกับการทำงานในวงการบันเทิงที่มีเข้ามาไม่ขาดสายไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานแสดงค่ะซึ่งปีหน้าก็จะมีผลงานภาพยนตร์นะคะเรื่องกิ่งแก้วผลงานกำกับล่าสุดของเอกชัยศรีวิชัยให้ได้ชมกันด้วยค่ะ